สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ในเซิร์ฟ mc-thaismile.net นะครับ ก็ IP เซิร์ฟอยู่ด้านล่าง description นี้เลยนะฮะ ก็ไปก๊อปแล้วก็มาวางแล้วก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับ เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟที่ผมจะเข้ามาเล่นเอาชีวิตรอดแหละเนาะ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแบบเล่นเอาชีวิตรอดโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วเพื่อนจะให้อะไรกับผมนี้ เหมือนจะให้ของกับผมเลยนี้ เฮ้ยพวกนายให้อะไรเซิร์ฟนี้นะครับเขาก็แบบเป็นเอาชีวิตรอดแหละเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ enchant ของ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วาร์ปเข้าไปสู่โลกเอาชีวิตรอดนะฮะ นี่ก็เป็นไอเทมฟรีนะครับ มาคลิกเอาได้ แต่ผมคลิกเอาแล้วเรียบร้อยแล้วนะ มันก็เลยแบบต้องรออีกเป็นวันเลยให้ตายเถอะนะครับ แล้วก็นี่ก็เลือกสายได้นะฮะว่าจะเป็นสายอะไรนะครับ สายดาบ สายธนู สายขุดเหมืองขุดทองนะ แล้วก็สายขี้หิก็มีแหละโอ้โห นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าด้านนี้จะมีอะไรเอ่ย มีเป็นเพศด้วยนะ เพศชาย เพศหญิง เกย์ แล้วก็กระเทยแหละ <laughs> ไปนะครับ ก็เป็นเพศให้เลือกนะฮะ ตอนนี้ผมก็เลือกเป็นชายแหละเนาะนะ ให้ตายเถอะนะครับ แล้วคนคนนี้เขาเป็นผู้ชายแต่เขา skin ผู้หญิง เป็นสาวดุ้นเหรอเธอ <laughs> สาวดุ้นนะครับนะ แล้วก็ผมลืมบอกอีกอย่างนึงนะ ก็มีการทับฟรีด้วยนะ FREE เนี่ยทับฟรีนะครับ จะมีของมาให้เราฟรีเลยนะ แบบเกิดมาปุ๊บก็ได้ของฟรีเลยนะครับ ก็เอารัวๆเลย แล้วก็อาหารออกมาสักชุดหนึ่งแล้วกันนะ ก็เลือกได้แบบนะ โอ้โห นี่ผมก็ใส่เกราะอยู่แล้วนะฮะ ก็เรียบร้อยเลย ก็คือของฟรีก็ได้รัวๆเลยนะครับ อันนี้ผมก็ฟาร์มไว้ได้นะตั้งแต่รอบที่แล้วนะ ก็นี่ครับของฟรีก็เอามาสร้างบ้านอะไรได้เลยละเนาะ ก็เป็นของพื้นฐานนะฮะ พวกบล็อกพวกอะไรนี่แหละนะครับผม ไป let's go เดี๋ยวเราจะเข้าไปในจุดวาร์ปกันเลยนะฮะ เพื่อที่จะเข้าไปในโลกเอาชีวิตรอดของเราแล้วเนาะ ไปกัน โอเค เลือกบล็อกหญ้านี่นะครับ โอเค จัดไป เอ้ย ผมติดอะไร โอเค ออกมาได้แล้ว นี่เราก็อยู่ในโลกของ Minecraft แล้วนะฮะ จากนั้นเราก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะไปสร้างบ้านอยู่ไหนแล้วเนาะ พวกนายเป็นบ้าอะไรเนี่ย <laughs> มีการแตงโมด้วยให้ตายเถอะ เอ้ย พวกนายอยากกินบักแตงโมใช่ไหมล่ะ ว่าไงดีวะครับ ตรงนี้ที่จริงไม่ควรเป็นรูนะเว้ย โอ้โห ให้ตายเถอะ เราควรทำบ้านตรงไหนดีวะครับ จะว่าไป <laughs> เอ้ย เราควรทำตรงเกาะนั้นไหม เกาะตรงที่มันเป็นน้ำอะครับ ผมว่าก็ไม่เลวนะ หาจุดสร้างบ้านเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยฟาร์มของในคลิปหน้าๆนะฮะ ตอนนี้ก็แบบสร้างบ้านไปก่อนนะครับ ไหนดูซิ นี่ครับ สร้างบ้านตรงเกาะนี้ก็ไม่เร็วเหมือนกันนะ ผมคิดว่า ยังไงดีวะ ชิบหาย มี creeper กับ skeleton นะครับ โอ้โห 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 เดี๋ยวนะ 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 เอื้อ ปิว ปิว มา creeper เวน โอ้โห ยะ ต้ม เรียบร้อย เรียบร้อย พัง พังบ้านกู เดี๋ยวนะ ไอเวน ตายไป ตายไปดิ โอ้ บ้านผมพังเลยอะครับ โอ้เอ้ย เห็นไหม บ้าบอคอแตกเป็นอย่างมากครับ บ้านผมพังเลยทีนี้ เราจะทดแทนด้วยหญ้าแล้วกันนะ <laughs> โอเค ผมขอสร้างบ้านก่อนแล้วกันนะ เซิร์ฟเอาชีวิตรอดก็ต้องสร้างบ้านนะครับ แล้วเราค่อยไปฟาร์มก็ได้นะ โอเค ให้มันอยู่กับระดับน้ำนะครับ อันนี้ก็เอาออกเลยก็ได้นะ โอเคโอเคกินก่อน เดี๋ยวเราสร้างบ้านกันนะฮะเราจะสร้างบ้านแบบไหนดีเอาเป็นบ้านไม้ไปก่อนไหมแล้วก็เดี๋ยวค่อยอัปเกรดเป็นบ้านหินแล้วกันนะครับ ปาบมาเล่นเอาชีวิตรอดแบบนี้เลยสนุกดีนะ ปั๊บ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  เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านแบบเรียบง่ายไปก่อนนะฮะในคลิปนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ แล้วค่อยเราค่อยมาอัปเดตบ้านเรื่อยๆแหละเนาะ นะครับ บ้านผมคิดว่าอยากทำชั้นใต้ดินด้วยนะแล้วก็ทะลุไปในน้ำเลยครับน่าสนใจใช่ไหมล่ะ จัดไปแล้วเนาะ ปรับ อู้มันก็ยิงแม่นเกินเดี๋ยวนะ บ้านผมคิดว่าเราควรจะทำให้ใหญ่กว่านี้สักหน่อยเนาะ ไหนดูซิ สร้างบ้านแบบโอเคโอเคไปก่อนนะฮะยังไม่ต้องอะไรมากในช่วงแรกนี้ ไปเอานี้เลยแล้วกัน ไม่ได้แดกเอ้ายิงโดนกูอีกกันเอ้ยให้ตายสิเจ็บนะเว้ยเอ้ยโอ้โหมันก็เกินไปอะครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ โอ้มันก็ยิงกูเกินเดี๋ยวนะ <laughs> เฮ้ยผมทนไม่ได้แล้วเดี๋ยวนะตายไปเว้นเฮ้ยรู้สึกว่ามีเพื่อนๆมาหาผมด้วยแล้วก็ให้เนื้อเน่า <laughs> ให้เพชรจะไม่ว่าอะไรสักคำเลยนะเพื่อนนะ555ด้วย what the fuck my friend โอเคแล้วผมต้องทำอะไรต่อดีวะครับ นี่เราจะอย่างนี้เลยแล้วกันนะ โอ้ยเพื่อนช่วยเราสร้างด้วยจัดว่าเด็ด my friend ไปต่อไป นะเพื่อนนะเฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยรู้งานรู้งานนะครับ ช่วยเราสร้างบ้านหน่อยเพื่อนแล้วก็ทับฟรีใช่ไหมของหมดไม่ต้องไปตัดไม้แล้ว FREE นะ ของหมดกูฟาร์มรัวๆนี่เสร็จผมนะครับ แล้วก็จังไหนดีวะเพื่อนบ้านเท่านี้ก็น่าอยู่แล้วใช่ไหมเพื่อนเอ้ยแล้วเราก็ปราบวางกระจกเลยแล้วกันนะ กระจกแบบนี้มันโอเคปะผมว่ามันบอสวยฮะต้องแบบกระจกที่แปรรูปอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนอย่าตีกันสิให้ตายเถอะ นะเดี๋ยวเราต้องหนีโต๊ะครับเพื่อนโต๊ะครับ เราต้องทำกระจกแบบนี้นะเพื่อนนะเอ้ยนั่นแหละโอ้โหรู้งานรู้งานโอ้โห เพื่อนช่วยสร้างบ้านนะฮะ ช่วยเพื่อนสร้างบ้านจ้ะ เยี่ยมเลยนะครับมีคนมาช่วยสร้างบ้านจัดว่าดีเลยทีเดียวนะ แล้วก็จะสร้างบ้านแบบนี้ไปก่อนแล้วกันแล้วค่อยอัปเกรดนะครับผม เอาพออยู่ได้ไปก่อนแล้วกันนะข้างหลังก็จะเป็นวิวทะเลเลยนะครับจัดว่าดีจัดว่าเด็ดจริงๆนะเรียบร้อย แล้วก็เพื่อนๆนี่ทำหลังคาเลยเพื่อนๆทำหลังคาแบบเรียบๆง่ายๆไปก่อนนะ จะได้จัดว่าดีนะเพื่อนนะ ปะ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  ใครส่งอะไรมาวะพ่อส่งไลน์มาโอเค <laughs> ไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับค่อยตอบพ่อกลับนะผมต้องสร้างบ้านก่อนเลยจังหวะนี้ ปะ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 เรียบร้อยโอ้บ้านผมจัดว่าดีเลยทีเดียวนะ เฮ้ยอย่ามาพังบ้านผมนะเว้ย <laughs> มันไม่ดีนะพังบ้านคนอื่นนะ <laughs> โอเคแล้วก็ นี่ประตูเว้ยต้องใส่ประตูนะครับปั๊บปั๊บ นี่เอ้ยเบ็ดตกปลา ให้นายให้ตายเถอะนายอย่าฆ่าเรานะมันไม่ดีนะเพื่อนนะ ปั๊บแล้วก็กินเข้าไป โอเคอ่ะเดี๋ยวประตูให้เพื่อนให้ตายสิ <laughs> นายนี่มันบ้านเราเราไม่อยากทำบ้านแบบนี้อ๋อยังไงก็ได้เพื่อนเอาที่นายสบายใจนะเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวเราไปลงเหมืองก่อนแล้วกันนะครับต้นผมยังไม่มีแบบเก็บไปสักหน่อยก็ดีนะครับ ไปฟาร์มมาเป็นสายฟาร์มเอาฟาร์มฟาร์มฟาร์มนี่เรียบร้อย เสร็จผมเป็นสายฟาร์มครับ เฮ้ยน้ำทำให้ขุดช้าครับ โคตรจะเซ็งเลย ปุ๊บเรียบร้อยเก็บมาเก็บมา lapis ก็เอาไว้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไว้ โอ้น้ำอุดน้ำได้ไหมเนี่ยเอ้ยเอาท็อตอุดน้ำแม่งเลยนะครับ <laughs> โอเคก็อันนี้ก็ไว้ enchant ของนะครับผม ฟาร์มไหม มันอาจจะมีค่าในอนาคตก็ได้เก็บมาก่อนนะครับค่อยว่ากันอีกทีนะ มากินก่อนกินก่อน มาไปกันต่อเลยครับ redstone อีกแล้วหรอมีเพชรให้เราเปล่า ถ้ามีเพชรผมจะลงเหลือไว้คนดีไหมนะฮะหรือผมจะฟาร์มเลยแล้วกันนะ <laughs> เพชรหรือเปล่าไม่มี เพชรหายากไปไหนฮะ ขอเพชรหน่อยได้ไหมครับ เพชรอะครับมีแต่ redstone ให้ตายเถอะ คุณ redstone อาจเจอเพชรก็เป็นได้นะฮะจัดไป โอ้ยเปิดมา EP แรกต้องเจอเพชรแล้วมั้งเพื่อนขอเพชรหน่อยเด้ โอ้ยฟาร์ม redstone รัวๆนะฮะจังหวะนี้ โอเค ข้างบนนี้ยังไม่ไปไปหน่อยแล้วกันนะครับ คิดว่าผมจะโชคดีเจอเพชรไหมฮะไม่คิดว่าจะเป็นเท็กซันนะ โอ้อะไรวะไม่เจอเพชรเลย เจอแต่เหล็กนะครับเหล็กกับ redstone เหล็กผมยังไม่ขุดแล้วกันเนาะเอาไว้มาขุดนะครับผมเพราะว่าเพื่อนให้ไว้เยอะเลยนะตอนนี้ โอเคทับ spawn มาแล้วนะครับก็รอสักหน่อยนะแล้วก็ออกมาเดินได้เหมือนเดิมแล้วเนาะ แล้วก็ยังไงต่อดีนะแล้วเราก็กลับบ้าน โอเคทางเข้าไปในโลกก็อยู่ตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลยแล้วก็มาเกิดตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เดินกลับบ้านของเรานะฮะบ้านของเราอยู่ตรงนู้นนะครับเดินตรงไปเห็นไหมเฮ้ยเห็นหลังคาบ้านแล้ว นะครับนี่เราก็ไม่ต้องขึ้นเหมืองให้ยากนะฮะก็ทับ spawn เลยที่จริงก็ทับ home ก็ได้นี่หว่าใช่ปะแต่ผมยังไม่ได้ลองเลยนะครับเดี๋ยวค่อยลองแล้วกันนะ กินก่อนกินก่อน โอ้ยเดี๋ยวเราต้องลองไปนรกแล้วครับแล้วก็นี่แหละ จัดวัดดีเลยเฮ้ยตรงนู้นเป็นภูเขาใช่ไหมภูเขากลางน้ำเลยไม่ใช่ภูเขากลางน้ำ โอเคไปว่ายน้ำเข้าบ้านกันก่อนนะครับรอบนี้ โอเคก็รู้สึกว่าของผมก็จะมีเท่านี้นะครับก็ยังไม่มีอะไรมาก ก็เดี๋ยวเราจะทำเตาเผาไว้แล้วเนาะสักกี่อันดี สักมาเยอะๆก่อนแล้วกันนะใช้กี่อันค่อยว่ากันอีกที ปั๊บ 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 สัก3เตานะ ผมคิดว่า แล้วก็ทำกล่องเก็บของนะครับ กล่องเก็บของสักประมาณนี้แหละเนาะ แล้วก็วางเลย แล้วก็เก็บของไว้ข้างในนะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันในคลิปหน้านะครับผม ยิ่งเก็บของไว้กับตัวมันก็ไม่หายนะ แต่ก็เก็บไว้ในกล่องนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเคครับ อย่ามาปล้นบ้านผมนะ <laughs> เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บ้านในเซิร์ฟเอาชีวิตรอดของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ บ้านสวยเปล่า